สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เติมเต็มดวง Channel นะครับคลิปนี้จะเป็นการทำนายทายทักสำหรับผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ประจำเดือนมีนาคมนะครับว่าผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์เดือนมีนาคมนี้เนี่ยแนวทางในการดำเนินชีวิตจะเป็นอย่างไรบ้างตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นการทำนายกลางๆนะครับนะไม่ได้เจาะจงผู้ใดผู้หนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสิ่งไหนที่มันดีแล้วคิดว่าเป็นประโยชน์กับตัวคุณแนะนำว่าให้ลองไปปรับใช้กับตัวคุณเองดูนะครับ โอเคนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มจับไพ่กัน โอเคสำหรับผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์วาสนาได้เป็นพาลีจับปูทศกัณฐ์ใบนี้นะครับ พาลีจับปูทศกัณฐ์ในที่นี้เนี่ยผมมองว่าคุณมีความวิตกกังวลนะมีความอึดอัดคับข้องใจในอะไรหลายๆอย่างเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีความคับข้องใจในเรื่องของอะไรบ้าง หนึ่งคือที่ผมเห็นคือในเรื่องของการเงินเงินเนี่ยไม่แน่ไม่นอนนะครับ บทจะมีก็มีเข้ามามากหมดจะไม่มีมันก็จะไม่มีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าคุณจะต้องใช้จ่ายอย่าใช้จ่ายตามอารมณ์ อย่าเพิ่งใช้จ่ายตามอำเภอใจนะครับการเงินของคุณยังไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่นะ ส่วนในเรื่องของการงานได้เป็นท้าววิรุฬหกการงานท้าววิรุฬหกเนี่ยใบนี้เนี่ยผมมองว่างานทุกอย่างคุณอาจจะต้องพึ่งตัวของคุณเองเป็นหลักนะครับพึ่งตัวคุณเองเป็นหลัก นะใช้ความรู้ความสามารถที่คุณมีอยู่สามารถสร้างสรรค์ผลงานออกมาได้ดีหรือว่าทำงานได้ออกมาค่อนข้างที่จะดีแต่อาจจะต้องฝ่าฟันปัญหาหรืออุปสรรคบ้างเกี่ยวกับลูกน้องเกี่ยวกับ ภาระต่างๆจากหน้าที่การงานตรงนี้ต้องค่อยๆอดทนและทำมันไปนะครับก็จะสามารถฝ่าฟันมันไปได้คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับคู่ครองได้เป็นเทพธิดาพระจันทร์เทพธิดาพระจันทร์ใบนี้เนี่ยผมมองว่ากับคู่ครองคนรักก็มีการพูดคุยกันดีมากยิ่งขึ้นนะครับ มีอาจหรือว่าถ้าเกิดท่านใดที่ Puppy Love อยู่อาจจะมีถึงขั้นในเรื่องของการที่ว่างานเลี้ยงงานรื่นเริงงานแต่งงานอย่างนี้ก็ได้นะครับก็จะมีความสุขสุขภาพได้เป็นเทพศุกร์เทพศุกร์ในที่นี้ ให้ระมัดระวังในเรื่องของอาหารการกินนะครับไขมันเกินโรคอ้วนต่างๆพยายามงด นะครับงดก็เรียกว่าไงไม่ใช่งดหรอกให้ลดให้มันน้อยลงหน่อยอย่างนี้ก็น่าจะดีดูแลในเรื่องของคอเลสเตอรอลไขมันต่างๆนะครับของขนมหวานพวกนี้อาจจะต้องลดลงหน่อยนะ การเงินยังไม่มีโชคลาภนะครับเพราะว่าไพ่โชคลาภมาอยู่ในตำแหน่งของอุปสรรคเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะไปเสี่ยงดวงก็มีโอกาสถูกน้อยหน่อยนะครับก็อาจจะถูกเขาเรียกว่าไงอ่ะเสียเงินเสียทองไปได้มากอยู่อย่าเพิ่งไปเสี่ยงเลยนะครับ นะส่วน บุตรหรือบริวารถ้าเกิดท่านใดที่มีบุตรหรือบริวารตรงนี้เนี่ยคุณก็จะต้องแบกรับภาระเกี่ยวกับบุตรหรือบริวารค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่บุตรบริวารก็จะเป็นไปตามแผนที่คุณวางไว้หรือว่าสิ่งที่คุณคิดไว้ได้ค่อนข้างที่จะดีเพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้คุณพยายาม นะครับ ตัดสินใจให้ช้าคิดให้ถี่ถ้วนนะครับถ้าคิดว่าจะต้องตัดสินใจอะไร ให้ตัดสินใจให้ช้าๆอย่าเพิ่งรีบ คิดให้ถี่ถ้วนทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่คุณ control แล้วคุณจะสามารถ control ได้เป็นอย่างดีแต่ก็ถ้าเกิดว่าใจร้อนไปอ่ะมันมีโอกาสผิดพลาดจากพาลีจากปุถุสการใบนี้อยู่นอกนั้นผมถือว่าเป็นไพ่ที่ดี นะครับไปไหว้พระก็ให้ไปขอพรจากท้าวเวสสุวรรณอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าไปขอพระพรหมฤาษีอย่างนี้ก็ได้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะอยากขอเรื่องงานไปขอพระพรหมฤาษีอย่างนี้ก็ได้นะครับก็ ยังไงก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับก็ถือว่าเป็นเกณฑ์อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่การเงินอาจจะมีขึ้นขึ้นลงลงอยู่บ้างนะครับ โอเค ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยเราจะแก้ไขยังไงกันดีนะครับท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องของการเงินเราจะแก้ไขยังไงกันดี พระวิษณุกรรม กุมารทอง แล้วก็ นารายณ์ทรงสุบรรณสามใบนี้เนี่ยในเรื่องของการเงินผมมองว่าคุณอาจจะต้องหาเก็บเงินบ้างนะครับได้มาก็พยายามใช้จ่ายเท่าที่จำเป็น ใช้จ่ายตามสิ่งที่มันควรที่จะเป็นดูก่อนว่าสิ่งไหนที่สำคัญให้ใช้จ่ายอันนั้นก่อนนะครับอย่าเพิ่งใช้ตามอำเภอใจนะมันมีโอกาสที่จะมีปัญหาตามมาในระยะยาวได้นะครับในเรื่องของการเงิน ส่วนในเรื่องของการงานมีอะไรเพิ่มเติมไหม การงาน เทพเสาร์ พระพรหมฤาษี แล้วก็สุพรรณมัจฉาสามใบนี้เนี่ยผมมองว่าการงานของคุณเนี่ยคุณอาจจะมีความวิตกกังวลอยู่บ้างแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนคุณอยู่แล้วเพราะฉะนั้นน่ะคุณควรที่จะดูแลผลงานของคุณให้ดีนะครับดูแลเรียกว่าดูแลแบบเต็มที่ดูแลแบบเต็มที่กับเขาเพราะฉะนั้นงานของคุณก็จะสามารถรันไปได้แล้วก็จะประสบความสำเร็จเพียงแต่ว่างานผลงานเนี่ยจะผลิตออกมาหรือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะช้ากว่าที่มันควรที่จะเป็นแต่ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่า เขาเรียกว่าไงเหมือนจะมีคนเข้าคอยเข้ามาช่วยคุณอยู่ตรงนี้คุณไม่ต้องกังวลไปนะแล้วก็ให้คิดให้ถี่ถ้วนอย่าคิดมากทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวของคุณเองอยู่แล้วนะครับยังไงผมมองว่างานของคุณต้องอาศัยในเรื่องของการบริการ การพูดคุยการดูแลกันเป็นอย่างดีคุณก็จะทำงานได้ประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะครับ ในเรื่องของคู่ครองคนรัก นะครับคู่ครองคนรักเป็นอย่างไรบ้าง พระพิรุณ รจนากับสังทอง ในเรื่องของคู่ครองคนรักเนี่ยผมมองว่าคุณอาจจะต้องปล่อยหน่อยนะหรือว่าอาศัยในเรื่องของการปรับทัศนคติเข้าหากัน นะครับอาจจะต้องมีในเรื่องของการปรับตัวเข้าหากัน เดี๋ยวค่อยๆทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเกิดท่านใดมีปัญหาอยู่นะทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับแต่ว่าคุณอาจจะต้องพูดคุยกันก่อนนะถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับมันอาจจะมีความจู้จี้จุกจิกกวนใจไปบ้างแต่ตรงนี้อยากจะให้มองข้ามมองผ่านไปนะแล้วก็ปรับตัวเองเข้าหากันคิดว่าก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีฮะสำหรับคู่ครองคนรัก อ่ะนั้นก็ฝากไว้เท่านี้จริงๆแล้วยังไงก็ขอบคุณมากเลยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ